วันนี้นะคะเราจะพูดคุยกับคุณวิรัฐ สุขชัยค่ะนายกสมาคมบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ mai ขออนุญาตต้อนรับนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณบอลกับคุณจอยนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะโอเคอันดับแรกค่ะเดี๋ยวขออนุญาตให้ทางผู้บริหารอยากฝากอะไรถึงมุมมองถึงบทบาทสื่อกับตลาดทุนในปัจจุบันหน่อยค่ะ
ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทันหุ้นนะครับที่ก้าวเข้าสู่ปีที่ 23 นะครับ ก็ผมคิดว่าบทบาทสื่อเนี่ย กับมีความสำคัญมากนะครับในตลาดทุนไทยนะครับ รวมทั้ง mai ด้วยนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
สื่อเนี่ยเป็นที่สื่อสารให้ข้อมูลกับนักลงทุนในวงกว้างนะครับได้อย่างทั่วถึงแล้วก็เป็นมืออาชีพนะครับทำให้นักลงทุนเนี่ยได้รับข้อมูลนะครับแล้วก็เอาไปเปรียบเทียบนะครับใช้ในการนำมาตัดสินใจในการลงทุนนะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งผมเชื่อว่าบริษัทจดทะเบียนหลายๆแห่งเนี่ย ก็มีแหล่งให้ข้อมูลข่าวสารกับนักลงทุนไม่ได้มากนะครับสื่อเนี่ยจะมาช่วยตรงจุดนี้ได้อย่างมากเลย
ค่ะ
แล้วผมว่าเชื่อว่าทำให้เรียกว่านักลงทุนเนี่ยได้รับประโยชน์นะครับในการนำมาเปรียบเทียบในการตัดสินใจนะครับในการลงทุนนะครับผมว่าจุดเนี่ยเป็นจุดสำคัญ
อืม
แล้วก็เนื่องจากทันหุ้นเนี่ยเป็นมืออาชีพในด้านการให้ข้อมูลข่าวสารทางด้านเกี่ยวกับเรื่องการเงินอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะตลาดทุนไทยนะครับก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยครับกับการก้าวเข้าสู่ปีที่
ค่ะ อืม
23 นะครับ
ค่ะโอเคขอบคุณมากๆนะคะทีนี้ในฐานะนายกสมาคม maiA เนี่ยเรามองว่าจุดแข็งของ mai ตอนนี้ณปัจจุบันเนี้ยคืออะไรและปีนี้เรามีอะไรที่จะยกระดับเป็นพิเศษไหมคะ
ครับก่อนอื่นต้องแจ้งให้ทราบก่อนว่า mai เนี่ยเราเป็นบริษัทจดทะเบียนเนี่ยครับคืออย่างน้อยเนี่ยเราผ่านกระบวนการคัดกรองมาระดับหนึ่งแล้วนะครับจากตลาดหลักทรัพย์นะครับก่อนจะเข้ามาจดทะเบียน
ค่ะ
นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าทุกบริษัทเนี่ยจะเติบโตก้าวหน้าหรือว่าเป็นบริษัทที่ดีเลิศต่อเนื่องนะครับ
อืม
เพราะว่า mai เนี่ยจุดเด่นจริงเนี่ยเราเป็นบริษัทขนาดกลางขนาดเล็กนะครับที่มีแนวโน้มในการเติบโตได้ดีเพราะว่าเนื่องจากว่าขนาดของบริษัทเนี่ยยังไม่ใหญ่มากเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ถ้านักลงทุนเนี่ยสามารถเฟ้นหาบริษัทที่ดีนะครับแล้วก็มี business model ที่ดีเนี่ยผมเชื่อว่าจะหาบริษัทที่สามารถเติบโตแล้วก็ ให้เงินให้ผลตอบแทนที่ดีได้นะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย ทับที่ผ่านมาเนี่ยเท่าที่ทราบเนี่ยเราบริษัทจดทะเบียนทั้งหมดเนี่ยของเรามีประมาณสัก227บริษัทโดยประมาณนะครับ
ค่ะ
มากกว่า 70% เนี่ยมีผลประกอบการที่มีกำไรต่อเนื่องนะครับ
อืม
ตอนนี้ก็ยังเป็นบริษัทที่มีผลประกอบการที่ดีอยู่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มี หลายๆบริษัทนะครับที่มีการจ่ายเงินปันผลอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอที่ดีนะครับคือผมเชื่อว่าเราสามารถเฟ้นหาการลงทุนได้นะครับแล้วก็ให้ผลตอบแทนที่ดีได้ถ้าเราสามารถ
ค่ะ
ดูข้อมูลจากอย่างเช่นจากหนังสือพิมพ์จากทันหุ้นนะครับหรือว่าแหล่งข้อมูลต่างๆนะครับที่เปิดเผยนะครับ
อืมค่ะโอเค ทางนายกกำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วใน mai เนี่ยยังมีบริษัทที่จ่ายปันผลแล้วก็ยังเติบโตได้ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับยังมีอีกหลากหลายบริษัทครับที่มีผลตอบแทนจ่ายผลตอบแทนเงินปันผลที่ดีนะครับเฉลี่ยแล้วเนี่ย
ค่ะ
mai เท่าที่ผมเคยเห็นเนี่ย เฉลี่ยเรามีการจ่ายปันผลประมาณสักเฉลี่ยประมาณสัก 3.8% นะครับที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีหลากหลายบริษัทที่จ่ายในระดับสูงมากกว่า
3.8 อืม
6-7% มีเยอะครับที่ดูได้
อื
นะครับ
มโอเคนะคะก็ถือว่าเป็นหุ้นขนาดกลางที่ยังมีความน่าสนใจอยู่ทีนี้พูดถึงเป้าหมายของสมาคม maiA ปีนี้หน่อยค่ะเรามีการวางเป้าหมายหลักๆไว้ยังไงบ้างคะ
เป้าหมายเนี่ยเราพยายามจะยกระดับสมาชิกนะครับในเรื่องด้านนักลงทุนสัมพันธ์นะครับ
ค่ะ
คือเราอยากพัฒนาความรู้แล้วก็ทักษะของบุคลากร ให้กับบริษัทสมาชิกของเรานะครับโดยผ่านกระบวนการหลากหลายนะครับอย่างเช่นเรามีกิจกรรมสัมมนาต่างๆในเรื่องเกี่ยวกับด้าน IR นะครับแล้วเราก็จะมีอีเวนต์ใหญ่ของเรานะครับอย่างเช่น
ค่ะ
mai Forum เราเปิดโอกาสให้สมาชิกเนี่ยเรามาพบปะกับนักลงทุนโดยตรงนะครับให้ข้อมูลข่าวสารกับนักลงทุนนะครับแล้วก็ยังมีกิจกรรมหลากหลายนะครับอย่างเช่นเราส่งเสริมเกี่ยวกับด้าน
ค่ะ
CFO นะครับของบริษัทรวมทั้ง มีการส่งเสริมให้สมาชิกเนี่ยมีการพบปะกันนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารนะครับแล้วก็บางทีเราไปเยี่ยมกิจการคล้ายๆเป็น
ค่ะ
visit company ของบริษัทใน mai นะครับ
อืมอืมอืม
เพื่อจะได้เรียกว่าแลกเปลี่ยนข้อมูลบทบาทว่าเขามีประสบการณ์ในการพัฒนาบุคลากรยังไงนะครับ ทำกิจการส่งออกไปต่างประเทศอย่างไรนะครับหรือว่า
ค่ะ
มีทักษะในการบริหารอย่างไรให้ควบคุมต้นทุนได้ดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
คือพวกเนี้ยมันก็จะช่วยให้สมาชิกของเราเนี่ย ได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารแล้วก็มีประสบการณ์จากเพื่อนบริษัทด้วยกันนะครับ
อืมค่ะเรามองว่าการสื่อสารกับนักลงทุนหรือว่าการพูดคุยระหว่างบริษัทกันนี่มีความสำคัญมากน้อยขนาดไหนคะท่าน
มีความสำคัญมากนะครับเพราะว่าบทบาทตรงนี้เนี่ยผมว่ามันเหมือนกับว่าเราได้ประสบการณ์ใหม่ๆจากเพื่อนกันนะครับว่าเอ๊ะกิจการที่เขาดำเนินการอยู่เนี่ยเขาประสบความสำเร็จได้อย่างไร
ค่ะ อืมค่ะค่ะ
นะครับ เราสามารถนำมาปรับใช้ได้นะครับแล้วก็คืออันนี้เป็นจุดเด่นของ mai เพราะว่าใน mai เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยผู้บริหารระดับสูงเนี่ยเรามี ความรู้จักมักคุ้นกันอย่างดีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันได้ในทางเกี่ยวกับเรื่องการบริหารงานนะครับแม้กระทั่ง
ค่ะ
อีกจุดหนึ่งที่มีความสำคัญคือเราสามารถ อุดหนุนธุรกิจนะครับในบริษัทใน mai ด้วยกันได้นะครับก็เป็นประโยชน์อย่างหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยเรียกว่า
อืม
ได้รับประโยชน์อย่างทั่วถึงนะครับในเรื่องเกี่ยวกับ
อืมค่ะค่ะ
การทำธุรกิจการได้ข้อมูลต่างๆนะครับในการประกอบกิจการของเพื่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะในเรื่องของการทำ IR นี่สมาคมเราทำมานานแล้วหรือยังคะแล้วตอนนี้กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้าง
จริงๆแล้วเนี่ยการทำ IR ของบริษัทใน mai เนี่ยจริงเราทำมาต่อเนื่องหลายปีนะครับมากกว่า
ค่ะ
5 ปีนะครับที่ผ่านมาเรามีการอบรมเรียกว่า
ค่ะ
ให้กับสมาชิกของเรานะครับเรียกว่าโครงการ IR in Action นะครับเรียกว่าทำให้เขามีประสบการณ์ในการออก Opp Day นะครับกล้าออก Opp Day มากขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ การให้ข้อมูลกับสื่อนะครับ เรียกว่าเวลาออกข่าวกับสื่อเนี่ยจะต้องเปิดเผยข้อมูลอะไรได้บ้างเปิดเผยอะไรไม่ได้บ้างนะครับแล้วก็เรียกว่ามีจุดไหนที่น่าสนใจที่การเปิดเผยข้อมูลเนี่ยจะทำให้นักลงทุนเนี่ยได้รับข้อมูลมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นข้อมูลที่นักลงทุนสามารถนำไปตัดสินใจได้นะครับนอกนั้นก็อย่างที่บอกเรามีกิจกรรม
ค่ะ อืม อืม
mai Forum ที่เราเปิดโอกาสให้ผู้บริหารเนี่ยไปพบกับนักลงทุนโดยตรงเลย
ค่ะ อืมค่ะอันนี้ดี
นอกจากนั้นเนี่ยเรามีเรียกว่ามีรายการ mai Focus นะครับเรียกว่าเป็นการ
ค่ะ
เหมือนกับว่า เป็นรายการสบายๆที่ให้กับผู้บริหารระดับสูงเนี่ยมาคุยกับนักลงทุน นะครับเปิดเผยข้อมูลทัศนคติแนวคิดแล้วก็
ค่ะ
business model ของธุรกิจของ mai นะครับว่า
อืม
เราทำธุรกิจยังไงเราเติบโตมายังไงแล้วเราจะ มีโอกาสก้าวหน้าต่อไปยังไง
อืมอืมเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างสำคัญสำหรับบริษัทแล้วก็การสื่อสารกับนักลงทุนค่ะทีนี้มาฟังในมุมมองของการเติบโตของบริษัทใน
นะครับ ใช่ครับ
mai รวมไปถึงการเข้าถึงแหล่งเงินทุนหน่อยค่ะบริษัท mai เนี่ยที่จะเติบโตอย่างยั่งยืนเนี่ยตอนนี้ท่านนายกมองว่าต้องพึ่งอะไรนวัตกรรมต้นทุนการขยายตลาดหรือว่าพันธมิตรคะ
ผมว่าแต่ละกิจการก็ไม่เหมือนกันนะครับแต่จริงๆอย่างที่คุณบอลพูดนะถูกแล้วคือเราต้องคือผมเชื่อว่าบริษัทไหนที่สามารถส่งเสริมนวัตกรรมได้มีนวัตกรรมใหม่ๆนะครับ
ค่ะ
มีการบริหารต้นทุนที่ดีนะครับแล้วหรือว่าสามารถขยายกิจการขยายตลาดไปสู่ต่างประเทศได้นะครับแล้วก็หรือแม้กระทั่งการสร้างพันธมิตรทางธุรกิจได้ดีนะครับก็จะสามารถเติบโตได้แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ส่วนใหญ่เนี่ย
ค่ะค่ะ
เราก็จะเน้นเรื่องการเติบโตแบบยั่งยืนนะครับแล้วก็ยึดหลัก
อืม
ESG นะครับเพราะผมเชื่อว่าการยึดหลัก ESG เนี่ยเรามีธรรมาภิบาลที่ดีนะครับมีการ บริหารกิจการที่เป็น เรียกว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมสามารถส่งเสริมให้กับชุมชนได้ดีนะครับพวกนี้แล้วก็มี governance ที่ดีนะครับจะทำให้บริษัทเนี่ยสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืนนะครับคืออันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนสำคัญมากซึ่งผมเชื่อว่าทางตลาดหลักทรัพย์ก็พยายามส่งเสริมให้บริษัทเนี่ยมีธรรมาภิบาลที่ดีอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นหัวข้อหลักหัวข้อหนึ่งซึ่งเราพยายามจะส่งเสริมให้สมาชิกของเราเนี่ยยึดหลักบริหารตามหลัก
อืม อืม
ESG ครับ
อืมค่ะเรามีกิจกรรมที่ให้ความรู้หรือว่าอบรมเกี่ยวกับ ESG ไหมคะ
มีครับเราก็มีทำอย่างต่อเนื่องรวมทั้งทางตลาดหลักทรัพย์ก็มีจัดกิจกรรมเหล่านี้อยู่แล้วนะครับ
อืม
คือแต่ละปีเนี่ยเราจะมีหัวข้อบางหัวข้อที่เป็นธีมที่จะต้องนำไปอบรมอย่างเช่นปีที่แล้วก็จะมีเรื่อง ESG เนี่ย เยอะมากนะครับที่เราเข้าไปอบรมนะครับ
อืมค่ะโอเค
ส่วนเรื่องการเข้าถึงแหล่งทุนเนี่ยผมเชื่อว่าการเป็นบริษัทจดทะเบียนเนี่ยสามารถเข้าถึงแหล่งระดมทุนได้มากกว่าบริษัทนอกตลาดอยู่แล้วนะครับ
อยากค่ะ ค่ะค่ะ
นอกจากการกู้ยืมจากธนาคารพาณิชย์แล้วเนี่ยเราสามารถออกหุ้นเพิ่มทุนออกหุ้นกู้หรือการออกวอลเลนต์นะครับแต่มันขึ้นอยู่สถานการณ์ตลาดนั่นเองแล้วก็ขึ้นอยู่สถานะของกิจการ
อืม
ผมเชื่อว่าถ้าเรา สามารถดำรงสถานะกิจการได้ดีมีผลประกอบการดี
ค่ะ
การเพิ่มศักยภาพในการออกหุ้นกู้หรือว่าเพิ่มทุนเนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ
อืมค่ะค่ะจริงๆเรามีแนวทางในการช่วยเหลือสมาชิกในเรื่องของการเข้าถึงแหล่งเงินทุนด้วยไหมคะ
จริงๆแล้วเนี่ยคือมันเรียกว่ามันมีช่องทางอยู่แล้วสำหรับตลาด
ค่ะ
ของบริษัทที่จดทะเบียนนะครับอย่างที่บอกคือมันมีช่องทางสำหรับบริษัทเนี่ยสามารถดำเนินการได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าความแข็งแรงของบริษัทแต่ละบริษัทเนี่ยจะต่างกันผมเชื่อว่ามีหลายๆบริษัทเนี่ยก็ยังสามารถออกหุ้นกู้ได้อย่างต่อเนื่องหรือหลายบริษัทเนี่ยสามารถเพิ่มทุนของกิจการได้แล้วก็ทำมาได้อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้สำหรับทุกบริษัทนะครับแล้วก็แต่ยังไงก็แล้วแต่ช่องทางการระดมทุนเนี่ยของบริษัทในจดทะเบียนในตลาดเนี่ยยังไงก็มีมากกว่าบริษัทนอกตลาดอยู่แล้วแล้วก็ได้รับความเชื่อมั่นเนี่ยมากกว่าอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ อืมค่ะค่ะอยากให้ทางท่านนายกฝากอะไรถึงคนที่จะเอากำลังอยู่ในกระบวนการที่จะเอาบริษัทเนี่ยเข้ามา listed ใน mai หน่อยค่ะ
ครับผมเชื่อว่าสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยอาจจะดูแล้วเนี่ยไม่ได้ ทำให้บริษัทเนี่ย มีอยากจะเข้ามาระดมทุนมากนักเพราะว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ยังไม่สามารถระดมทุนได้เงินเป็นกอบเป็นกำเหมือนเมื่อก่อนแต่ว่าการที่เข้ามาจดทะเบียนในตลาดเนี่ยมันมีข้อดีหลายอย่างนะครับเรื่องความเชื่อมั่นของ กิจการนะครับการเข้ามาจดทะเบียนเนี่ยแสดงว่าเราผ่านกระบวนการตรวจสอบมาระดับหนึ่งแล้วนะครับว่าเป็นกิจการที่ มีผลประกอบการที่ถูกต้องนะครับมีการจ่ายภาษีที่ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
แล้วการระดมทุนเนี่ยมันก็เป็นการทำให้บริษัทเนี่ยเติบโตมากขึ้นแล้วก็มีช่องทางในการหาแหล่งระดมทุนในการเติบโตก้าวหน้าต่อไป
อืม
นะครับมันไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องเฉพาะเงินที่ได้รับเข้ามาในการระดมทุนอย่างเดียว
ค่ะ
มันได้รับความเชื่อมั่นนะครับแล้วก็ได้รับเงินส่วนหนึ่งในการเข้าไปสร้างกิจการนะครับสามารถระดมทุนขยายกิจการต่อไปได้โดยการออกหุ้นเพิ่มทุนต่างๆคือถ้าธุรกิจเนี่ยมีแนวคิดในการขยายกิจการที่ดีเนี่ยผมเชื่อว่าการเข้ามาอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยจะเป็นช่องทางหนึ่งซึ่งสามารถสร้างการเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับ
อืมค่ะโอเคทีนี้ฝากถึงผู้บริหารบริษัทใน mai ผู้ถือหุ้นแล้วก็นักลงทุนด้วยค่ะ
ครับก็ต้องยอมรับว่า 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเป็นปีที่ยากลำบากของบริษัทต่างๆนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่า สถานการณ์หุ้นเนี่ยมันมีขึ้นมีลงนะครับผมว่าตลอด หลายสิบปีที่ผ่านมาของตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็จะเห็นอยู่แล้วว่าบางช่วงก็ มีช่วงที่หุ้นลงต่อเนื่อง2 ปีนะครับแล้วก็กลับขึ้นมานะครับแล้วบางช่วงก็ลดลงไปใหม่นะครับก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างนี้ครับแต่ว่า3ปีเนี่ยมันเป็น3ปีที่มีผลตอบแทนที่ติดลบส่วนใหญ่นะครับผมเชื่อว่ามันก็เป็นถึงเวลาหนึ่งนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยราคาหุ้นเนี่ยก็
ค่ะ
หลายๆกิจการเนี่ยต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงแล้วนะครับเพียงแต่ว่าสถานการณ์ภาพรวมเล็ก big picture ของเราเนี่ยมันอาจจะยังดูไม่ดีนักนะครับผมเชื่อว่าถ้ามันกลับมาเนี่ยราคาหุ้นก็จะกลับมาแน่นอนนะครับเราจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยราคาหุ้นเนี่ยต่ำกว่ามูลค่าพื้นฐานมากนะครับแต่ในทางกลับกันเนี่ยการจ่ายเงินปันผลตอบแทนเนี่ยอยู่ในระดับที่สูงนะครับจะเห็นว่าหลายๆกิจการนะที่มีการจ่ายเงินปันผลตอบแทนดีเนี่ยอย่างเช่นปัจจุบันธนาคารพาณิชย์หรือว่ากิจการหลายๆแห่งที่ก็มีการจ่ายเงินตอบแทนที่ดีเนี่ยเงินปันผล
ค่ะ
5 6 7% เนี่ยผมเชื่อว่ากลับมาได้รับความนิยมอย่างสูงมากเลยในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ อืม
แล้วเชื่อว่าถ้าภาพกลับมาดีเนี่ย หุ้นที่เป็นขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยก็จะกลับมาเติบโตได้เพราะว่าถ้าภาพรวมเศรษฐกิจมีแนวโน้มที่ กลับมาพลิกฟื้นได้เนี่ยผมเชื่อว่าแนวโน้มบริษัทขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยก็มีโอกาสเติบโตได้ดีเช่นกันนะครับ
อืม
แล้วก็
ค่ะ
นักลงทุนเนี่ยสามารถตัดสินใจเลือกได้นะครับว่าเราจะเลือก บริษัทที่มีแนวโน้มเติบโตดีหรือเลือกบริษัทที่มีการจ่ายเงินปันผลตอบแทนสม่ำเสมอนะครับผมเชื่อว่าการหาข้อมูลข่าวสารเนี่ย ผ่านช่องทางต่างๆไม่ว่าจากทางสื่อสาร มวลชนสื่อต่างๆรวมทั้งตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมีการให้ข้อมูลอยู่แล้วนะครับนักลงทุนเนี่ยสามารถเลือกตัดสินใจในการลงทุนได้นะครับแล้วก็ขออวยพรให้นักลงทุนนะครับแล้วก็บริษัทเนี่ย มีผลประกอบการที่กลับมาดีขึ้นนะครับแล้วก็ขอให้นักลงทุนมีพอร์ตที่มีกำไรเติบโตดีนะครับแล้วก็มีความสุขในการลงทุนในปีนี้นะครับแล้วก็หวังว่าภาพรวมเศรษฐกิจประเทศจะกลับมาดีขึ้นนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการ เรียกว่าเศรษฐกิจเนี่ยตกลงมา 2-3 ปีแล้วนะครับก็เป็นโอกาสที่มีโอกาส
ค่ะ
จะกลับมาพลิกฟื้นได้นะครับ
อืม ค่ะโอเคสุดท้ายค่ะอยากให้ฝากถึงคำอวยพรทันหุ้นอีกรอบหนึ่งรวมไปถึงแนวคิดสั้นๆของตลาดทุนไทยในปีนี้อีกนิดนึงค่ะ
ครับก็ ในวาระครบรอบ ก้าวขึ้นสู่ปีที่ 23 ของทันหุ้นนะครับ ก็ขออวยพรให้ทันหุ้นนะครับ เป็นสื่อนะครับที่ได้รับความนิยมนะครับมีการเติบโตนะครับแล้วก็เป็นสื่อที่ให้ข้อมูลข่าวสารดีๆกับนักลงทุนนะครับ ทำให้นักลงทุนเนี่ย ได้รับข้อมูลที่ดี ในการตัดสินใจไปลงทุนนะครับแล้วก็ขอให้ทันหุ้นเนี่ย มีกิจการที่เติบโตก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับเป็นขวัญใจของนักลงทุนไทยนะครับแล้วก็ขอให้นักลงทุนนะครับปีนี้ มีการลงทุน แล้วมีกำไรในพอร์ตที่ดีนะครับแล้วก็มีความสุขในการลงทุนได้ผลตอบแทนที่ดีกันทั่วหน้านะครับ
ค่ะโอเควันนี้ขอบพระคุณทางคุณวิรัฐมากๆนะคะ
ครับขอบคุณครับพี่จอยขอบคุณครับพี่บอล
ค่ะขอบพระคุณค่ะ